สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้บ่มีดอกไม้หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าลมมันแรง ลมแฮงหลายค่ะพี่น้องค่ะ เอาแต่บรรยากาศหน้าบ้านมาฝากนี่ล่ะ อ้าว เกาะติดสถานการณ์หน่อย ผู้ใดโป๊ะ ผู้ใดบ่โป๊ะ ผู้ใดเคลม ผู้ใดบ่เคลม ผู้ใดหน้าแตกบ่แตก นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จึงเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมา ขาใส่ใจอย่างหม่อมแม่นี่ก็บ่อยากให้พลาดนะพี่น้องนะ กรณีสาวเฒ่า กรณีหมอลำเฒ่า เพิ่นมีการออกมา หมอลำสาว หมอลำเฒ่านี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ที่หมดกระแสแม่ว่าจั่งซั้น เพิ่นมีการออกมาโพสต์ แต่เพจใหญ่ก็มีการตอกหน้าหงายไปเลย เงิบไปเลยนั่นแหละค่ะ อ่ะ มาฟังกันพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านตรงนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณไปยังเพจอีเซียม LV3 จังซั่นก็แล้วกันนะพี่น้องนะ สืบเนื่องมา สืบเนื่องมาเมื่อเช้า เมื่อเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ดาราซุปเปอร์สตาร์หมอลำที่ หมอลำเฒ่าที่บ่ดังกำลังเบิดแสงเบิดสีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แม่ว่ามันสิเป็นตารอดบ่ละปีเนี่ยอีนาง นั่นแหละค่ะพี่น้อง เพิ่นมีการโพสต์ออกมาจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ และแล้ววันนี้ที่รอคอยก็มาถึง เวรกรรมเพจอวตาร คิดว่าตามตัวไม่เจอ นี่คือเคสตัวอย่าง สาธุ เพิ่นเฮ็ดรูปน้อยๆมานั่นนะ ขอให้คุณโชคดีนะ อโหสิกรม เพิ่นว่านั่นนะ อันลืมรอเรือตัวหนึ่งบ่อีนางนะคะ อันจริงๆแล้วก็อันนั้นหลาย มันก็เลยเฮ็ดให้ปะเลอปะเตอเป็นบ้าเป็นบอไปนั่นน่ะนะคะ อโหสิกรมให้ เพิ่นว่า แต่เรื่องคดีก็ว่าไปตามคดีนะคะพี่ เพิ่นว่าค่ะพี่น้องค่ะ พออันนี้มาอีเซียมก็เลยเอามาโพสต์ต่อค่ะพี่น้อง อีเซียม V3 นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ LV3 นั่นน่ะนะคะ เลเวล 3 อย่างว่านั่นแหละ อีเซียม อันนี้ขอบคุณไปทางอีเซียมนั่นนะคะพี่น้องค่ะ แม่ก็เป็นคนติดตามอยู่เหมือนกัน ได้ เขาเรียกอะไร ทันใจดีกันกันแล้วกันนะคะ เพิ่นก็มีการบอกว่าอย่าเคลมสิสองพอ คดีที่อีเกริกติดคุกวันนี้ก็คือแฮชแท็กคดีเจ้าโอฟ้องเพจอีกี้แล้วชนะ แฮชแท็กของหล่อนฟ้องแล้วแพ้ อุทธรณ์คดีไปจะชนะหรือเปล่า หล่อนใช้ทนายกฤษณะ ไม่ได้ใช้บริการทนายเดชา อย่าเคลมสิสองพอ หมอลำเฒ่า แม่ให้วงเล็บอันจะกันแล้วกันนั่นน่ะนะคะ แฮชแท็กโพสต์นี้หล่อนยังไม่ชนะคดีอีกี้อีเกริกเลย และไม่ต้องแซะถึงเพจอีเซียม เพิ่นว่านั่นนะพี่น้องนะ อันนั้นก็ฟังไปก็บ่มีให้ไม่ผิดไม่ถูกหรอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพจใหญ่ที่น่าติดตามแม่ก็ติดตามเพิ่นอยู่ แล้วก็ถึงแอดจะเป็นอวตาร แต่เพจอีเซียมก็อวตารน้ำดีจ้ะ ไม่ใช่เพจมิจฉาชีพ แบบไอ้เกริกหรือด่ามั่วๆลอยๆ เรื่องหล่อนมีชู้นอกใจ เพราะหล่อนก็ออกมาสารภาพกับชาวโลกเองว่าแอบมีพลังบวกตอนยังอยู่กับสามี แฮชแท็กชะนีอีกี้ให้ได้ชนะ <laughs> แฮชแท็กชนะอีกี้ให้ได้ก่อนค่อยมาสืบเพจกู นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจริงเป็นปลอมอะไรอย่างไรก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าจังซั่นกันแล้วกัน แต่คราวนี้แม่ก็เลยมามองว่าในขณะที่มีการโพสต์ลงมานั่น อันตกลงมันสิเชื่อได้บ่ล่ะพี่น้องขา ในกรณีสาวเฒ่าที่บ่เบิด บ่มีกระแสแล้วนั่นน่ะ มีการโพสต์ อ๋อ อยากตั้งการอีหยัง พอคำว่าโพสต์แบบนี้มาแก้ต่างแบบนี้ ถูกผิดเราไม่รู้หรอกค่ะพี่น้อง แต่ในสิ่งที่คนที่อยู่ในคำว่าในเพจหลักเพิ่นเอาออกมาแบบนี้ แล้วก็มีการแคปโพสต์ตรงนี้ออกมา มันก็เลยเหมือนกับว่า อ้าว ตกลงเราเชื่อใคร ใครเป็นคนที่ อ้าว ตกลงไผเป็นคนเคลม ไผเป็นคนโดนโป๊ะ ไผเป็นคนโป๊ะ ไผเป็นคนแตก นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็แฮชแท็กหมอลำสาวเฒ่าที่ไม่มีกระแสจั่งซั้นก็แล้วกัน ไม่มีกระแสแล้ว แต่มีกระแสอย่างอื่นขึ้นมานั่นนะคะ ก็สาวมั่นนั่นแหละค่ะ ลดมั่นลงจักหน่อยแหน่ มันก็สิดีอยู่ดอกอีนางนั่นนะคะพี่น้องค่ะ โอเค เราเอามาพูดกันต่อกันนั่นนะ บ่แม่นสิได้ไปพบแพทย์ก่อนละบ่ บ่แม่นว่าสิได้ไปพบแพทย์ก่อนกำหนดแล้วบ่นะ บาดนี้ บาดนี้นั่นนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็รอติดตามกันว่าในสิ่งที่โป๊ะหรือไม่โป๊ะ ใครแตกไม่แตก ไผเคลมไผนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ก็เป็นสื่อที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเนาะ เราก็ฟังหูไว้หู แต่ที่แน่ๆ มันต้องมีละแตกสักอย่างสักคนนั่นล่ะ เพราะว่าอะไร ตกลงมันจริงมันปลอม พยายามที่จะเอาออกมาบ่เบิ่งตาม้าตาเรือหรือเปล่านั่นแหละค่ะ อันนี้ก็แม่ฉลองล่วงหน้าได้บ่ล่ะ คำว่าแตกเป็นแตกนั่นแหละค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ที่บอกให้ฟังหลายเรื่องอยู่ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ